พี่หนุ่ยเด็กคนนี้เสี่ยวหลิงเคยเจอแล้ว
ที่ไหนอ่ะ
ตัวเล็ก เราเลี้ยงโซ่ตัวเล็ก
แล้วชนะหรือแพ้ล่ะ
เสี่ยวหลิงแพ้
ก็เปิดให้คุณแม่เปิดน้ำให้น้องหน่อย คนที่ตัวตีฟาดหน้าเหรอ
ตัวเหรอ
ใช่ สี่คู่ อ๋อมา
อุ้ยเหรียญทองเหรียญทองแน่เลยอ่ะหนุ่ย
ตลกแล้วไอเจอไอเด็กคนที่ตบเอาตีตบหน้าแล้ว
ทำไมสกอร์มันแล้วสกอร์เป็นอะไร
พี่หลุยไปไหนครับ
ได้อยู่
ไปดูมาทำไมท่าผิง
เสียเหลงสู้
เสี่ยวหลิง
จะร้องไห้แล้วยังไม่แข่งเลย
อะไรอ่ะทำไมอ่ะ
มันป๊อต
ทำได้อยู่แล้ว
เสี่ยวหลิงคิตตี้
แม่เสียลิงแข่งแล้ว
พี่ตาเล็ก
อันนี้ก็ยิงจังเลยใครเนี่ย
เสี่ยวหลิงคิตตี้นะลูก
เสี่ยวหลิงโซ่โซ่
คิตตี้นะลูกคิตตี้นะลูก
มึงตื่นหรือยังเนี่ย
เขาไม่แกล้งหรอก
ตื่นเช้าเลยใช่ไหม ซึบแยง
เอาเลยเอาเลยเสี่ยวหลิงเอาเลย
เสี่ยวหลิงสู้สู้เสี่ยวหลิงระวังลูก
ดึงหลบดึงหลบ
เสี่ยวหลิงเตะสูงๆลูก
ตั้งการสูงสูงลูก
เสี่ยวหลิงหัวลูก
เสี่ยวหลิงสู้สู้เสี่ยวหลิงสู้สู้เสี่ยวหลิงตั้งการเลยลูกเสี่ยวหลิงตั้งการเลยลูก
เสี่ยวหลิงหัวเลย
เสี่ยวหลิงหัวเลย เช็คบ้างลูกเช็คบ้าง
เสี่ยวหลิงซัดไม่เลี้ยงเลยลูกซัดไม่เลี้ยงเลยลูกยกละพัน
หันด้วย
ยังไม่โดน
เสี่ยวหลิงเช็ค
เสี่ยวหลิงกัดดีๆลูกเสี่ยวหลิงกัดดีๆ
เช็คก่อน
เช็คเช็คเหนื่อยก็เช็คเยอะ
มันไม่เหมือนกันคนละคน
เสี่ยวหลิงใจเย็น
อย่ามาเทียบกัน ดีลูกดีดีดีเก่งมากค่ะ
บอกให้เช็คนาน
วันนี้เตะดีวันนี้เตะดี สลิงแพ้ไม่กลับไม่ได้กลับภูเก็ตนะลูก
ไม่ช็อต
ไม่ต้องกลับไหมเนี่ย
ชนะได้กลับลูกแพ้ไม่ได้นะ ขู่ไว้ก่อน
เสี่ยวหลิงไม่ต้องกลัวลูกเสี่ยวหลิงสู้สู้
เช็คก่อน
เขาเยอะเขาเยอะลูก
ถ้าอย่างนี้แล้วแต้มไม่ขึ้นทำไง ไม่
เช็คก่อนแล้วช็อป
ใจเย็นใจเย็น
ใกล้ใกล้
เสี่ยวหลิงดึงออกข้าง เสี่ยวหลิง เสี่ยวหลิงหาจังหวะลูก เสี่ยวหลิงหาจังหวะ เสี่ยวหลิงผลักแล้ว แล้วฉบเลยลูก
โอ้ย
กระโดดถีบลงเลย
เสี่ยวหลิงใจเย็นลูก ใจเย็น เสี่ยวหลิงใจเย็นๆ ไว้ก่อนลูก
หมดเวลา
เสี่ยวหลิงใจเย็นๆ อะไรโดน
ตามเข้าอย่าง
เสี่ยวหลิงเก่งมาก เสี่ยวหลิงเก่งครับ
ใจเย็นๆ หูแตก
เต็มเต็ม เฮ้ย เดี๋ยวพี่ไปอยู่ข้างนู้นจะได้แบบเท่ากันพอดี ข้างนี้เฟื่องแล้ว เดี๋ยวพี่อยู่ข้างนู้น
มันได้ balance ใช่ไหม เดี๋ยวน้ำในหูไม่เท่ากัน
มันแบบ ให้ทำแบบพี่ไนท์หนูทำใจไม่ได้นะ ให้นั่งนิ่งมาก
ไปพาดพิงเขาอีกเถอะนี่
หนูว่าพี่ไนท์ หนูตื่นเต้นมากเลยนะ
ไม่ได้อีก ยกสุดท้าย
เสี่ยวหลิง ยกสุดท้ายลูก สู้ๆ
เสี่ยวหลิง
เสี่ยวหลิงเตะเลย เสี่ยวหลิง
ไม่ต้องแลกแล้วนะ พอแล้วนะ ยก 3 แล้วนะ
เสี่ยวหลิงตั้ง
อย่างเดียว ระวังอย่างเดียวลูก ระวัง
ใจเย็นๆ เสี่ยวหลิงใจเย็น ตั้งการ์ดลูก ตั้งการ์ดสูงๆ หาจังหวะ
ไม่ต้องแลกแล้วเสี่ยวหลิง
ใจเย็น จะหมดเวลาแล้ว
ลูกเล่นเว้ยลูก
ลูกเล่นเยอะ
ไม่รู้นะ ผมไม่ได้สอน
ใจเย็นๆ ลูก ใจเย็น ใจเย็นๆ เสี่ยวหลิงชนะรอบแรกเลยลูก
แตกไปแล้ว